เย้สวัสดีครับมารีวิวของเล่นน้องแตนแดนสวัสดีหน่อย
อันนี้ค่ะชา
ของเล่นจะมารีวิววันนี้ผมอยู่บนรถนะตอนนี้
เฮ้ย
ของที่จะมารีวิวชิ้นที่หนึ่งรถหนึ่งคันคันนี้เอง แล้วก็คันที่สอง คันนี้ แล้วก็คันที่สาม คันนี้เลย นี่คันนี้ คันที่สี่ นี่ หมด โอ้รถรถรถปูน วันนี้เราจะมามา บอกนี่นะครับต้อง กันจัดไป ผมซื้อมา มันผมซื้อมาสองชุดนะครับคันแรกก็จะเป็นหนึ่งชุดก็คือรถไอ้คันนี้คันเดียวคันเดียว ยี่สิบกว่าบาทได้ไหมน้องยี่สิบกว่าบาทนะใช่
พี่คิดแบบ
แล้วก็อันนี้อ่ะ อันนี้รู้สึกว่าอยู่ราคายี่สิบห้า
ไม่ต้องติดต้องเรามันก็คัน
ยี่สิบห้าบาทเอง อืมครับให้น้องเล่นให้ดูน้องเล่นให้ดูหน่อยเล่นให้ดูหน่อยสิ น้องเล่นเป็นบ้างเล่นเป็นไหมเล่นเป็นไหม อืมลงไปไถไถอยู่นู้น นี่โอ้บินได้ได้รถโหดมากเลยครับน้อง นี่ยกหนักแมนแมนแมนนี่สามารถเทดินได้นะเทได้ทุกคันในนี้ก็เทได้ อันนี้ก็ยกได้จริงยกได้แบบเหมือนจริงเลย นี่ อ่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรให้ผม หามา ถ่ายลง YouTube ก็บอกได้นะ เท่าที่ผมจะหาได้ก็ สวัสดีครับไปแล้ว เฮ้